สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำคุกกี้ไปแจกพี่ๆกันค่ะ เย้
BRIQ BREAK อย่างแรกนะคะ เราต้องใส่ถุงมือกันก่อน
เสร็จแล้วมาเริ่มเลย
อยากก็คือเอาเอาถุงมาใส่คุกกี้
เราตกแต่งเราจะตกแต่งคือยังไงเราตกแต่งเอาสติกเกอร์แปะ
แปะคุกกี้
ไม่ใช่สวัสดีค่ะ สาธิตหน่อย ใครก็ได้สาธิตที
ถุงหนึ่งนะคะ เราจะใส่คุกกี้สองชิ้น แล้วเราต้องเอาด้านไหนออกแปลว่าก็ต้องเอาหน้าพวกเราออก
เอาหน้าพวกเราออกได้ไงหน้าหน้าพวกเราอยู่ในนี้เนี่ยแล้วก็สติกเกอร์ตรงนี้ กันบ้าง
ติดหน้า
อะไรนะคะ
อยากเอามาติดหน้า ได้แล้ว
เย้
อ่ะ
ทำได้ละค่ะหนึ่งอัน แล้วเราก็จะมาตกแต่งกันต่อไปกันเลย
ใครได้ของที่นี่โชคดีนะช็อกโกแลตชิพเยอะมาก
ฮะอะไรอะไรอีกด้านหนึ่ง ทำอะไรอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เสร็จแล้วเสร็จแล้วค่ะอันหนึ่งเย้
เฮ้ยสีตาน่ารักมากอ่ะ มีแบบสีเหลืองสีชมพูสีแดง
หนูติดผิดด้านอ่ะ คือหนูติดด้านนี้ใช่ไหมแต่หนูติดแนวแนว
ไม่เป็นไรเขาจะได้รู้ว่าเราทำด้วยใจ
โอเคงั้นก็ใส่ไว้ด้านนี้ ใส่หน่อย ใส่ถูกทางนะพี่บาเบล
ชอบกินคุกกี้รสอะไรกันครับ
ช็อกโกแลตชอบกินช็อกโกแลตที่มีเยิ้มๆข้างใน
อุ้ยอร่อย
เฮ้ยอ๋อที่มันเป็นแบบเหมือนเป็นไส้
ไส้ลาวา
ไส้ลาวาจ้า
เฮ้ย
เฮ้ยทุกคนวันวาเลนไทน์ได้ดอกไม้กันเยอะไหม
เคยแต่แบบเอาสติกเกอร์ไปติดเพื่อนแล้วก็สลับ
เพื่อน
เออ แล้วก็เอาให้เพื่อนมาติดเราสลับ
เฮ้ยพี่พี่เฮ้ยวาเลนไทน์แล้วนึงตอนมัธยมใช่ป่ะทุกคนก็ได้แบบว่าได้ดอกไม้ได้อะไรกันใช่ป่ะพี่ได้จดหมายจดหมายเขียนว่า ระวังตัวไว้ ไม่รู้ระวังตัวอะไรตอนนี้ก็ระวังอยู่ระวังอยู่ว่าเนี่ย
อ้าวอ้าวเฉลยเลยเฉลยเลย
เขียนส่งไอ้นี่หรอ อี เอ หรอ
มีที่เราบ้าง
ไอ้นี่ไอ้นี่
เงียบเลย
เฮ้ย อยู่กับพ่อแม่สี่วัน
อยู่กับพ่อแม่
ความรักเรามีให้ได้ทุกคนและทุกวัน
ที่รักป้ามานะ
แอบเราแอบกินกัน
อยากกินอันนี้อันนี้ช็อกโกแลตชีส
แบ่งได้แบ่งได้แบ่งได้
ขอด้วยดิไหม
เราใกล้จะเสร็จกันแล้วนะคะ
อร่อยอร่อย
พี่มาเบลทำได้กี่อันแล้ว
ไม่และการไปจากคุกกี้ในวันนี้มันคือการแสดง
ความว่าเทศกาล
วาเลนไทน์
เราเป็นการแบ่งปันความรักความหวานสดชื่นให้คนได้เติมความหวานกันในวันไทน์เฮ้ยดีอ่ะ
แล้วนะคะกำลังจะไปแจกคุกกี้ให้กับทุกคน
เย้อุ้ยในกล้องน่ารักมาก นี่ใครทำน่ารักมาก
ฉันทำเองไหม
น่ารักมากอันนี้ อันนี้ของพี่ดีน่าเกรมมาก
เอาความหวานมาเติมให้ระหว่างทำงานค่ะ
เรื่องอะไรคะ
ขอบคุณค่ะ
น่ารักไหมคะ
น่ารักเหมือนหนูเลยค่ะ
เอาอีก
น่ารักมากค่ะ Happy Valentine's Day นะคะ
เป้าหมายต่อไป
ต่อไปนะคะ
มาแจกคุกกี้ครับ
ตายแล้วมีคุกกี้ด้วย
Happy Valentine ค่ะ
วันนี้เราเป็นสาวเปียทั้งสี่คนนะคะอ้าวพี่ดิน่าเอาเปียออกแล้ว
พี่น่าถักเปียให้จี้กับพี่เอ
เย้
ไปกัน
เราจะไปคืนความหวานให้กับ
ต้องพลิกเราต้องพลิก
ใช่ น้ำปั่นอร่อยอร่อยนะครับ
ขอบคุณครับพี่
Happy Valentine ครับ
หยุดค่ะหยุดค่ะ เซิร์นเซิร์นหยิบได้ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้อะไรคะเนี่ย
อุ้ย
อันนี้มันเป็นอันพิเศษนะคะที่พวกเราแปะกันทุกคนเลย
แต่ว่าชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ชื่อแทนคุณครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ
Happy Valentine ครับ
Happy Valentine ค่ะขอบคุณค่ะ
ทุกคนรู้ไหมว่าวันนี้จี้กับพี่เอ็มเป็นแฟนกัน
ดูดู
ดูกระโปรง
ถักเปีย
ทุกคนคะวันนี้เราแต่งตัวไม่ใช่มาแค่วันวาเลนไทน์นะเราใส่ชุดตรุษจีนด้วย
ในหนึ่งชุดได้สองงาน ตอนนี้ก็คือเสื้อชมพูคู่กับพี่กัตนะครับ เออ นี่ดู นะ ไม่คู่กันตรงไหน ตอนนี้เราเจอ ตอนนี้เราเจอโปรดิวเซอร์ของเรานะครับสวัสดีนะครับพี่กอล์ฟเฟิร์สการสวัสดีครับ
ให้พี่สองคนด้วย
โอเคขอบคุณนะครับ
เป็นคุกกี้วาเลนไทน์นะครับขอบคุณมากเลยนะครับมีความสุขวาเลนไทน์นะครับสวัสดีครับวาเลนไทน์ปีนี้นะครับขอให้ทุกคนนะครับสมหวังในความรักนะครับ แล้วก็มีความสุขในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์วาเลนไทน์นี้ทุกคนนะครับ
รักนะคะทุกคน
พวกเราทุกคนนะครับแล้วพวกเราก็อย่าลืมนะครับทุกคนรักตัวเองให้มากๆนะครับ แล้วก็รักพวกเราด้วยนะครับ
ค่ะทุกคนขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะคะ แล้วก็เจอแต่ความรักดีๆนะคะ เจอแต่ความรักที่แกมๆนะคะ แล้วก็ขอให้มีความรักที่หล่อและสวย
มีความสุขมากๆในวันวาเลนไทน์ค่ะ
ใช่ครับ
Happy Valentine ค่ะ
Happy Valentine
เดี๋ยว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 
ได้อะ
เฮ้ยพร้อม
ผู้โชคดีคนสุดท้าย
สำหรับพร้อมเราจะให้ทั้งตะกร้าไปเลย
โอ้ ขอบคุณครับ
พี่วาเลนไทน์นะครับพี่พอพี่พอมีหวานใจหรือยัง
ยังไม่มีเลยอ่ะ
พวกเรากัน